ก็หนูก็จะไปกินอะไรนี่สิ
เฮ้ยเห็นปลาอยู่นะ
ฮะ ลงไปหาปลาแล้วพี่นิกอ่ะ
สำลักแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่น
เมื่อคืนลูกตะกร้อตกน้ำลูกหนึ่ง
เหรอ
เออ ใครไปเก็บมาหรือยังหรือว่ามันจม
ไม่รู้สิ
มันน่าจะจมนะ
นี่นี่นี่ปลาเยอะเลย นั่นน่ะก็เห็นปลาแล้วก็เห็นปลาแล้ว
เขาไม่เห็น
เมื่อคืนลูกตะกร้อตกน้ำนะโอ้ น่าจะยังไม่มีใครเก็บอะลูกหนึ่งอะ มันจมน้ำไปแล้วแหละมองไม่เห็นหรอกมันหนัก
นี่เป็นไงเย็นไหมคะ เย็นไหม
พอขนรีบแล้วก็ผอมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พอขนรีบมันก็เออ
ตัวเขาผอมเดี๋ยวนี้เขาผอมเขาหุ่นดีแล้ว
อืมไม่เหมือนช่วงที่ตอนนั้นเนาะเมื่อสามสี่เดือนก่อนน่ะ
ใช่ตอนนั้นขุนอย่างดี
อ้วนเลย
อ้วนจ้ำม่ำ
ช่วงเสร็จหน้าข้าวใหม่ๆตอนนั้นน่ะอ้วน
ก็ ดูแล
ช่วงหน้าหนาวเนาะเออช่วงหน้าหนาวเขาเขาอ้วน
เดี๋ยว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 
แป๊บเดียว เสร็จแล้วนะครับ ต้องไปดูหมาน้ำเลยเคยเห็นยัง เคยเห็นเคยเห็นหมาน้ำไหม เห็นยังหมาน้ำ มันไม่ลึกไง ตื้นเองตรงนั้นน่ะ หมาน้ำแล้วนิกกี้ขึ้นมาเร็ว จะหมาน้ำอันนี้หมาน้ำ
มันปีนอะไร
นี่หมาน้ำ
โอ้ หมอมีความสุขเลยฮะเนาะมันเย็นเนาะ เฮาก็ลงไปเป็นเพื่อนนิกกี้ก็น่าจะดีแล้วนี่
ไม่ใช่น้ำมันร้อนเหรอ
ฮะ
ตากแดดทั้งวันแล้วน้ำ
แมนบ่
พ่อกุญแจบ้านหนู
โอ้ เอ๊ะ
ไปทิมมันมัน เออพอเก็บมาเลยดิ
อันนี้ ขึ้นรถไปเหรอ
เล่นน้ำ
เครื่องเสียง
ไปออกนะ
นี่ละตรงมันเหมาะสมอยู่บ่เนี่ย นี่แหละ
นั่นแหละ
ก็ไว้ตรงนี้แหละ
เอาเอาเอียงไปทางนู้นนะเอาเอียงไปทางตือพุ่นนะมัน
ตรงนี้แหละเดี๋ยวรถมาก็ได้ยก
มามามา
เอ
เออเพิ่นบอกให้
ยาวไปทางต้นกล้วยลุงบอก
เอาปล่อยเลยเจ้านี้ของอันออก เบียนเบียนเจ้าเอาไข่ควงมาหมุนตัวนั้นแม่มันหมุนออกมาได้นะ ต้องลงลายนี้ก่อนนะ
อ่ะเองมานอนเลย ลุงหว่างตาม
ลายนี้ หมุนก่อนนี้ มันไม่เผาเนี่ย
ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะลูก
เดินทางปลอดภัย
บอกองค์ปู่ที่ลูกให้คุ้มครองด้วย
ด้วยนะคะ
ขอให้องค์ปู่คุ้มครองแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้ไม่หลงนะคะ
แล้วก็ให้หนูเรียนเก่งๆด้วย
แล้วก็ขอให้หนูเรียนเก่งๆด้วยนะคะ
เยี่ยมมาก
ขอให้เจอคนดีด้วย
เป็นเด็กดี
หนูดีแล้ว
พ่อดีอยู่แล้วนะลูกเนาะ
เราต้องดีอยู่แล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าดี
นี่ก็ดี
ระวังนะมันหลงถึง
เออหล่นใส่แล้ว
ว่าแล้ว
ลาก่อน
เออคุยกันก่อนนอนนะถ้านอนไม่ได้คุยแล้ว
เอายกอันนี้วางก่อน
น้องตองก็ ดูดีๆไปค่อยๆลุงหว่างก็ไม่ต้องรีบร้อนเด้อ
ขอให้สองพ่อลูกเดินทางปลอดภัยนะคะถึงบ้าน
ค่ะขอบคุณ
ตั้งจี พี เอสแล้วใช่ไหม
ถึงบ้านอย่างปลอดภัย อย่าหลงเด้
ไลฟ์
อ
ลุงเสือหรือยัง
สดไปด้วยใช่ไหม
บอกลุงเสือหรือยัง
แล้วก็ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะ
จะไปไหน
บอก เอฟซี
นี่ไงลุงเสือมาแล้ว
ถูกต้องดีแล้วเอาให้
มาลูก
เอฟ ซี เป็นเพื่อนแหละดีแล้ว
แม่ก่อน อืมอย่าหลงนะลูกนะ
แต่ว่าอย่าอ่านคอมเมนต์
ค่ะ
อย่าให้พ่อหลับเด้อร้องเพลงให้พ่อฟัง
ให้
ให้ตั้งใจขับรถ
อืมพ่อจะได้ไม่หลับ
ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะ
ใช่
พ่อ
สายตาเรามันจะเสียสมาธิ
เวลาไลฟ์ไลฟ์ได้แต่ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์
กลับบ้านแล้วเด้อ
ไลฟ์เอาเอฟ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ซี เป็นเพื่อนไงบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
เจ๊เอ๋
เดี๋ยวเจอกันนะ
เจ๊เอ๋
ฮะ
เจ๊เอ๋ทำไงเนาะ
บาย
ไม่ใช่ทำไงเนาะ
จุ๊บจุ๊บ
เอ
เดินทางปลอดภัยนะลูก แล้วก็อย่าอ้อนพ่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เออค่อยๆขับขี่ดีๆ เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ อืม
กลับมาต้องกินนมจืด
โอ
สัญญา
้
สัญญา
นิ้วก้อยหักแล้วค่ะ
ถ้าหนูไม่กินหนูก็จะเป็นเด็กแคะอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องกินก็ได้อยากเป็นเด็กแคะก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ
สูงกว่าอึ
ไปขับรถดีๆลูก
หนูสูงกว่าพี่เสืออีก
ไม่มัวเอ๊ะอย่ามัวแวะซื้อของก่อนพ่อจะ
ไปลูกไป
สูงกับพี่เสือตอนไหนตอนพี่เสือนั่งเห
ได้กลับถึงบ้าน
พี่นาเดียกับพี่พลอยรออยู่เด้อ
รอลูก ฮะ เนาะ
อ๋อพี่นาเดียพี่พรอยู่นี่ใช่ไหม
สูงก่อนพี่เสือก็ตอนพี่เสือนั่ง
นี่ไงสูงกว่านี่
จ้า
อ๋อ
ใช่แล้ว พ่อพาไว้
วันนี้ป้าดาไม่ได้กลับด้วยเพราะว่า
อาหารแมวเอาไปหรือยัง
เออ อาหารแมว
ไปแล้วค่ะ
<laughs>
เพราะว่าป้าดาต้องอยู่ช่วยงานทางนี้ก่อนเดี๋ยวใกล้วันก็กลับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมัครชาแนลด้วยจ้ะ
ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกไป
ไม่ต้องกินข้าวเยอะหรอกลูกจะได้เป็นคนแค่เนอะ
เอ้ย
ไม่ต้องกินเนอะ
กิน
กินขนมเยอะๆไม่ต้องกินข้าวหรอก
ให้น้องไฟอยู่ไหน ไฟหนู
โอ้มืดแล้ว
หนูไม่หนูอยู่บ้าน
โอเคนะสำหรับคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ